บทที่ 351 หลังจากให้คำเตือนแก่ยูมิโฮริโคชิแล้วหลินยี่ก็ไม่สนใจเธอมากนัก เธอสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีและปล่อยให้โมริโคโกโร่และคิซากิเอริหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะใช้วิธีหยาบคายผ่านภาพถ่ายเหล่านั้นเพื่อทำให้จุดประสงค์ของเขาสำเร็จ หลินยี่ตั้งตารอคอยเป็นอย่างยิ่งว่ายูมิโฮริโคชิจะสามารถควบคุมโมริโคโกโร่ได้สำเร็จหรือไม่ ดังนั้นในช่วงเวลานี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจึงวิ่งไปที่สำนักงานนักสืบโมริ สังเกตอารมณ์ของโมริโคโกโร่ที่เปลี่ยนไป และการเปลี่ยนแปลงของโมริโคโกโร่ก็ชัดเจนมาก เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานทุกครั้งด้วยความงุนงง หรือบางทีเขาอาจจะกำลังดื่มและสูบบุหรี่อยู่ รันทนไม่ไหวแล้วและเธอก็รีบถามพ่อคะเกิดอะไรขึ้นกับพ่อดูเหมือนว่าช่วงนี้พ่อมีบางอย่างไม่ถูกต้อง เจอเรื่องสะเทือนใจโมริโคโกโร่โบกมือให้รันเดินออกไปพ่อจัดการเองได้ แต่เมื่อรันต้องการจะพูดอะไรโมริโคโกโร่ก็ตบโต๊ะอย่างไม่อดทนและตะโกนว่าพ่อบอกว่าลูกไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ไปให้พ้น รันตะลึงงันแล้วดวงตาของเธอก็แดงเธอกัดริมฝีปากแล้วพูดว่าถ้าพ่อไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดทำไมต้องพูดรุนแรงแบบนี้ด้วย จากนั้นเธอก็วิ่งออกจากสำนักงานและขึ้นไปที่ชั้น3เมื่อเห็นลูกสาวร้องไห้ด้วยความกลัวโมริโคโกโร่รู้สึกหงุดหงิดมากแต่ช่วยไม่ได้วันนี้เขาอารมณ์เสียเล็กน้อยโดยยูมิโฮริโคชิและเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยหลินยี่ต้องขึ้นไปที่ชั้น3ก่อนเพื่อสงบอารมณ์ของรัน พ่อเขาทำมากเกินไปแล้วรันปาดน้ำตาและพูดในขณะที่สะอื้นให้ฉันเป็นห่วงเขามากแต่เขาโกรธฉันคุณลุงทำเกินไปจริงๆหลินยี่ตบรันที่ด้านหลังและพูดคำปลอบโยนจากตำแหน่งของเธอ หลังจากที่อารมณ์ของรันคงที่เขาก็พูดอีกครั้งว่าอย่างไรก็ตามมันอาจทำให้คุณลุงหงุดหงิดได้และแม้กระทั่งอารมณ์เสียใส่เธอฉันเดาว่าเขาคงเจอบางอย่างที่ยุ่งยากในเวลานี้รันแทบจะหายใจไม่ออกตามคำพูดของหลินยี่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเธอพูดว่าพ่อเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยก็ดีหลินยี่กล่าวว่าฉันจะไปถามก่อนแล้วพูดคุยกับลุงของเธอถ้าเธอกังวลก็พักที่นี่ก่อนรันก็คิดเช่นกันว่าไปด้วยกันไม่ได้เหรอหลินยี่กล่าวว่าเขาไม่ต้องการให้เธอรู้ถ้าไม่งั้นเขาจะโกรธเธอนั่นสิรันพยักหน้าจากนั้นความคิดนี้ก็ถูกละทิ้งไป รอข่าวจากฉันหลินยี่กลับไปที่ชั้น2ผลักประตูแล้วเดินตรงไปที่โต๊ะทำงานเขามองไปที่โมริโคโกโร่ซึ่งเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและพูดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคุณลุงไม่โมริโคโกโร่พูดพร้อมกับบุหรี่ในปากของเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ต้องการให้หลินยี่รู้เกี่ยวกับเขา คุณลุงบอกให้มันชัดเจนเลยหลินยี่เอนหลังบนเก้าอี้ทำงานหันหลังให้เขาแล้วพูดว่าคุณลุงนอกใจเหรอโมริโคโกโร่ขมวดคิ้วหยิบบุหรี่จากมุมปากของเขากดมันเข้าไปในที่เขี่ยบุหรี่อย่างแรงแล้วพูดว่าทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นหลินยี่กล่าวว่าเพราะคุณลุงไม่ได้อยู่ที่นั้นตั้งแต่คืนที่คุณลุงกลับมาจากการรวมตัวของชั้นเรียนตอนแรกฉันคิดว่าคุณคิดถึงความเยาว์วัยที่หลงทางรอสัก 2-3 วันแต่เป็นเวลา4 หรือ 5 วันติดต่อกันคุณลุงดูเหมือนกังวลมากแน่นอนมีบางอย่างเกิดขึ้นในที่ประชุมของชั้นเรียนหากเป็นการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งและอื่นๆยังมีวิธีแก้ปัญหามันจะไม่ทำให้คุณลุงกังวลแบบนี้เรื่องที่ไม่ง่ายที่จะแก้และคุณไม่ต้องการให้รันรู้หลังจากคิดดูแล้วมันก็มีแค่เรื่องแบบนั้นฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถซ่อนมันจากนายได้โมริโคโกโร่ไม่แปลกใจที่หลินยี่สามารถคาดเดาได้เขารู้ถึงพลังของการสังเกตของอีกฝ่าย เมื่อหลินยี่เดาได้แล้วโมริโคโกโร่ก็ไม่ปิดบังอีกต่อไป เขายืนขึ้นหยิบเสื้อแจ็คเก็ตแล้วพูดว่าไปคุยกันที่อื่นเถอะหลินยี่พยักหน้าโดยรู้ว่าโมริโคโกโร่ไม่ต้องการให้รันได้ยิน แต่หลินยี่แค่อยากให้รันได้ยินถ้ารันไม่ได้ยินใครจะบอกคิซากิเอริคิซากิเอริไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น โมริโคโกโร่อยู่ข้างหน้าและหลินยี่เดินตามหลังเมื่อโมริโคโกโร่ไม่สนใจหลินยี่หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาส่งข้อความถึงรันฟังอย่างเงียบๆไม่ต้องพูดแล้วกดโทรศัพท์โทรหาเธอ จากนั้นใส่โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อและไม่สนใจมันทั้งสองมาที่บาร์คิวอิงอย่างเงียบๆหลังจากที่โมริโคโกโร่ดื่มวิสกี้2ครั้งก่อนเขาก็กล้าพูดอะไรที่เขาไม่กล้าพูดเมื่อเมา ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะนอกใจถึงแม้ว่าฉันจะอธิบายแบบนี้จริงๆแล้วฉันดื่มมากเกินไปในคืนนั้นและฉันก็จำความทรงจำหลังจากนั้นไม่ได้แล้วโมริโคโกโร่จ้องไปที่แก้วไวน์และพูดช้าๆเมื่อฉันตื่นนอนฉันอยู่ในห้องของเพื่อนร่วมชั้นหญิงพูดแล้วไม่น่าเชื่อฉันเป็นเหยื่อเพื่อนร่วมชั้นหญิงคนนั้นสนใจฉันหลังจากเจอกันเธอก็ยังเกาะติดฉันแต่ฉันจงใจรักษาระยะห่างจากเธอแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะมาขอให้คนอื่นช่วยหลังจากที่ฉันเมาแล้วเธอก็โยนฉันเข้าไปในห้องของเธอเมื่อฉันตื่นฉันได้ทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้หลังจากโมริโคโกโร่พูดจบเขาดื่มไวน์ไปหลายจิบอย่างไม่พอใจและทำหน้าเศร้า เขาตกเป็นเป้าหมายเมาแล้วโยนเข้าไปในห้องถ้าคุณไม่รู้จักโมริโคโกโร่ถ้าคุณแค่ฟังเรื่องนี้คุณอาจจะคิดว่าโมริโคโกโร่เป็นผู้หญิง หลังจากเงียบไปพักหนึ่งหลินยี่กล่าวว่านี่ค่อนข้างจะเกินจริงแม้แต่นายก็ยังไม่เชื่อมันถ้ารันรู้เธอต้องคิดว่าฉันโกหกและฉันกำลังแก้ตัวสำหรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฉันโมริโคโกโร่พูดด้วยใบหน้าเศร้าหมองแต่ฉันเป็นเหยื่อจริงๆพูดถึงเรื่องนี้โมริโคโกโร่ก็น้ำตาซึมเขาปาดแขนเสื้อและตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่น่าแปลกใจที่อะไรอะไรมาเกิดขึ้นที่งานพบปะสังสรรค์ในชั้นเรียนบางครั้งก็ใช่ว่าคุณจะบอกไม่ได้หรอกว่าทำหรือเปล่าไม่ต้องการคนจะบังคับให้คุณออกไปบทที่352เมื่อมองไปที่โมริโคโกโร่ผู้ชายผู้สง่างามจากยุคโชวะเขาร้องไห้เพราะเรื่องแบบนี้จริงๆ เราคือหลินยี่และรู้สึกประหลาดใจเช่นกันมันไม่ได้เป็นแค่การนอกใจเศร้าจังทำยังไงให้เหมือนเมียตายหลินยี่ตบไหล่ของโมริโคโกโร่และพูดว่าเนื่องจากเป็นความเข้าใจผิดจึงง่ายต่อการจัดการอธิบายให้ชัดเจนฉันแน่ใจว่ารันเข้าใจได้ หลังจากโมริโคโกโร่ปาดน้ำตาเขาก็หยิบบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อจุดบุหรี่ให้ตัวเองสูดหายใจเข้าลึกๆและพ่นควันสีขาวเป็นสายยาวถ้าเพียงแต่ฉันจะคิดออกเร็วกว่านี้เสียดายสายเกินไปสายเกินไปหลินยี่ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าทำไมมันสายเกินไปจริงๆแล้วโมริโคโกโร่สูบบุหรี่และมองดูแก้วไวน์สีหน้าของเขาค่อยๆซับซ้อนขึ้นเธอมองหาฉันอยู่ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของยูมิโฮริโคชิค่อนข้างเร็วหลินยี่คิดกับตัวเองเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโมริโคโกโร่พูดด้วยเสียงต่ำงั้นฉันออกไปพบเธอตอนที่เธออยู่ในโรงเรียนฉันขอโทษเธอแล้วฉันก็อยากจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครมารบกวนใครแค่ถือว่านี่เป็นอุบัติเหตุเมื่อพูดอย่างนั้นแล้วโมริโคโกโร่ก็อ้าปากพูดต่อไปไม่ได้เขาหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาและต้องการจิบเพื่อเพิ่มความกล้าแต่เขาพบว่าแก้วไวน์นั้นไม่มีไวน์เหลืออยู่แล้ว เขาหยิบแก้วไวน์ของหลินยี่อย่างไม่เป็นระเบียบจิบขมวดคิ้วและพูดว่ามันก็แค่มีบางอย่างเกิดขึ้นหลินยี่ยกมือขึ้นและขอให้บาร์เทนเดอร์เสิร์ฟวิสกี้2แก้วเขาถามด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้นการกระทำของยูมิโฮริโคชิทั้งหมดถูกกำหนดโดยเจตจำนงส่วนตัวของเธอและอีกฝ่ายไม่ได้รายงานเรื่องนี้ต่อหลินยี่ดังนั้นหลินยี่ไม่รู้ว่าเธอทำอะไร โมริโคโกโร่อ้าปากแต่ยังพูดไม่ได้เขาต้องดื่มไวน์อีก2แก้วก่อนจึงจะพูดได้เรา ทำเมื่อได้ยินโมริโคโกโร่พูดอีกครั้งหลายครั้งติดต่อกันเขาไม่สามารถพูดได้ หลินยี่พูดกับเขาเสร็จแล้วคุณทำไปกี่ครั้งแล้ว โมริโคโกโร่ก้มศีรษะด้วยความละอายไม่กล้าสบตาหลินยี่ มันเป็นเช่นนี้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลินยี่ถามด้วยท่าทางแปลกๆใช่โมริโคโกโร่มองมาที่หลินยี่และกล่าวว่าฉันอยากจะคุยกับเธอจริงๆว่าเรื่องนี้ควรแก้ไขยังไงแต่น้ำเสียงของโมริโคโกโร่ลดลงอีกครั้งและเขาพูดแต่ถ้าเธอต้องการทำสิ่งนี้ฉันจะทำอย่างไรคุณพูดถูกไหมอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่งั้นน้ำตาที่เธอเพิ่งคือน้ำตาจระเข้เหรอมีเซ็กตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดใช้บุหรี่และแอลกอฮอล์เพื่อทำให้มึนงงต่อไปวันรุ่งขึ้นเขาตื่นนอนและมีเซ็กอีกครั้งและในตอนกลางคืนเขารู้สึกว่าฉันทำอะไรผิด สิ่งนี้ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกตั้งแต่ครั้งนั้นกล่าวอีกนัยหนึ่งเนื่องจากรันไปโรงเรียนในตอนเช้าคุณไม่เห็นเธอดังนั้นจึงไม่มีแรงกดดันทางจิตใจให้ทำสิ่งเหล่านี้ แต่ในตอนกลางคืนเมื่อคุณเห็นหน้าของรันคุณรู้สึกผิดหรือไม่ทำหน้าเศร้าอย่างนั้นเหรอปรบมือคุณแม่คนพิเศษเก่งจริงหลินยี่อดไม่ได้ที่จะปรบมือให้โมริโคโกโร่ในใจ พฤติกรรมแบบนี้เป็นการตีความที่ดีถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติแท้ของมนุษย์ หลินยี่จิบวิสกี้เพื่อระงับความตกตะลึงของตัวเอง เดิมทีเขายังรู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่ปรากฏว่า เฮ้ผู้ชาย ฉันก็รู้ว่าฉันทำผิดแต่ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ โมริโคโกโร่จิบไวน์ด้วยตัวเองและไวน์ที่ขมขื่นก็เจ็บคอของเขา เขาดื่มมากเกินไปและเมื่อเขาพูดเขาก็ไม่มีความกลัวมากนักและพูดว่า แต่ฉันก็มีปัญหาเหมือนกัน ลำบาก หลินยี่พูดอะไรบางอย่างที่ดีในฐานะผู้ชม โมริโคโกโร่กำลังสูบบุหรี่เห็นได้ชัดว่ากำลังคิดว่าจะพูดอะไร หลังจากบุหรี่ผ่านไปครึ่งมวนเขาก็พูดว่าฉันเห็นคำถามที่น่าสนใจมากบนอินเทอร์เน็ต มีคนบอกว่าเขาถูกพรากจากภรรยามา10 ปีแล้ว เขาถามชาวเน็ตคนอื่นๆว่าเขาควรทำอย่างไรตอนนี้มีคนตอบมากมายในความคิดเห็นด้านล่าง บางคนบอกว่าเธอจากไปแล้วหลังจากแยกทางกัน10 ปีความสัมพันธ์ก็หายไปนาน มีคนบอกว่าเราไม่ควรจากไปหากแยกกันอยู่ได้10 ปีโดยไม่ได้หย่า มันคงเป็นรักแท้ไอ้หนูนายคิดว่าไง บนอินเทอร์เน็ตบางคนถามและบางคนพูด หลินยี่ผ่าท้องของเขา เห็นได้ชัดว่าเป็นกิจกรรมของสมองของคุณเอง ถ้าไม่ใช่สำหรับรันที่ปลายอีกด้านหนึ่งของการฟังโทรศัพท์หลินยี่จะเกลี้ยกล่อมให้โมริโคโกโร่แยกจากกันอย่างแน่นอน ไม่มีหญ้าหอมที่ไหนในโลกนี้คุณไม่สามารถตายได้หากไม่มีเธอ หลังจากการหย่าร้างคุณยังสามารถหาผู้หญิงที่อายุใกล้เคียงกับลูกสาวของคุณในฐานะภรรยาของคุณได้ ในขณะนั้นคุณอาจมีเรื่องราวความรักที่เข้มข้นกับแม่ของภรรยาคนใหม่ได้ หากคุณไม่ได้หย่าร้างคุณสามารถพึ่งพาเบียร์และบุหรี่เพื่อบรรเทาความกังวลของคุณเท่านั้น และคุณต้องระมัดระวังเมื่อคุณไปที่ร้านตามสั่งเป็นครั้งคราว เช่นเดียวกับการเป็นขโมย หลินยี่สามารถยกตัวอย่างโมริโคโกโร่และบอกประโยชน์ของการหย่าร้างให้เขาฟัง ในที่สุดฉันก็สรุปได้ตรงๆว่าฉันไม่ใช่ผู้ชาย สงสาร รันกำลังฟัง หลินยี่ไม่มีทางเลือกนอกจากยัดความคิดเหล่านี้เข้าไปในท้องของเขาและเน่าเปื่อยตายในท้องของเขา เขาไม่ตอบในทันทีแต่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพวกคุณแยกทางกันมา10 ปี แล้วพวกคุณต้องดูว่าสถานการณ์เฉพาะเป็นอย่างไร สถานการณ์เฉพาะ โมริโคโกโร่เหลือบมองหลินยี่อย่างสับสน หลินยี่กล่าวว่าทั้งคู่แยกทางกันมา10 ปีแล้วและยังไม่ได้หย่ากัน ไม่ว่าจะยังคงมีความรู้สึกต่อกันหรือมีเหตุผลบางอย่างที่พวกเขาไม่สามารถหย่าได้อัญประกาศคู่ โมริโคโกโร่จิบไวน์เงียบๆโดยรู้ว่าหลินยี่เดาถูกอีกครั้งเป็นเพราะรันที่พวกเขาไม่ได้รับการหย่าร้างดังนั้นพวกเขาจึงล่าช้าครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วถ้ายังมีความรู้สึกอยู่ล่ะ โมริโคโกโร่อดไม่ได้ที่จะถาม นี้หลินยี่ตกตะลึงครู่หนึ่งและเขายิ้มอย่างขมขื่นแยกจากกันเป็นเวลา10 ปี ฉันคิดว่าเหลือเพียงความรักในครอบครัวเท่านั้นเพราะความรักต้องใช้เวลาในการปลูกฝัง โมริโคโกโร่หยุดชั่วคราวแล้วพยักหน้าและพูดว่าใช่แล้ว บทที่ 353 หลังจากดื่มไป 2-3 แก้วติดต่อกันแล้ว โมริโคโกโร่ก็ถามหลินยี่อีกครั้งว่าเจ้าหนูจะทำอย่างไรถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับนาย เกิดขึ้นกับฉัน แน่นอนเขาจ่ายเงินให้ใครสักคนขับรถมาชนเธอทำให้เธอเป็นผักและใช้ชีวิตที่เหลือในโรงพยาบาลไปตลอดชีวิต หลินยี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแสร้งทำเป็นคิดอย่างลึกซึ้งและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กล่าวว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันคิดว่าฉันควรจะหย่าเลยดีไหม แม้ว่าฉันจะไม่คิดถึงตัวเองแต่ก็ต้องคิดถึงผู้หญิงคนนั้น ยังไงซะผู้หญิงก็ต่างจากผู้ชายอย่างเรา รูปร่างหน้าตาที่สวยงามที่สุดของเธอแค่ 20 ปีเท่านั้น การผัดวันประกันพรุ่งและไม่ได้รับการหย่าร้างเป็นเพียงการบริโภคเยาวชนของคนอื่นและตกหลุมรักวิธีนี้มากเกินไป ปล่อยวางดีกว่าให้อีกฝ่ายได้เริ่มต้นชีวิตใหม่และมีชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน คำพูดของหลินยี่กระทบหัวใจของโมริโคโกโร่โดยตรงและเขาก็ถูกแช่แข็งทันที จากนั้นเขาก็พยักหน้าและพูดว่านี่เป็นความจริง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร หลินยี่ถามด้วยความสงสัย ประโยคสุดท้ายหมายความว่ายังไง หลังจากหยุดชั่วคราวหลินยี่ก็แสดงท่าทางประหลาดใจเป็นไปได้ไหม นี่คือลุง เรื่องราวของคุณ ใช่ โมริโคโกโร่พยักหน้าและยอมรับ หลินยี่เปลี่ยนใจอย่างรวดเร็วและพูดว่าที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันแค่พูดไปเฉยๆ ฉันไม่คิดว่าคุณควรยอมแพ้นะคุณลุง ถึงอย่างนั้นก็10 ปีแล้วและฉันควรจะปล่อยวางความขุ่นเคืองใดๆก็ได้ ไปขอโทษป้าพูดคำเบาๆสักสองสามคำสิบางทีเธออาจจะยกโทษให้ เมื่อโมริโคโกโร่ได้ยินว่าคำพูดของหลินยี่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเขาอดหัวเราะไม่ได้ นายพูดได้จริงๆ นายสามารถคิดชุดคำใหม่ได้ในไม่กี่นาที หลินยี่ยิ้มแห้งๆและพูดอย่างระมัดระวัง แล้วลุง คุณจะทำอย่างไร แยกออกจากกัน โมริโคโกโร่กล่าวว่า ถูกต้องแล้วผู้หญิงอายุสั้นมากและฉันเสียเธอมา10 ปีแล้ว ถ้าฉันปล่อยให้มันเสียเวลาต่อไป ฉันไม่คิดว่าฉันเป็นมนุษย์อีกต่อไป มันไม่ใช่ ก่อนที่หลินยี่จะพูดจบนี่เป็นความจริงก็ตบไหล่หลินยี่แล้วพูดว่า นายไม่จำเป็นต้องพูด ประโยคนี้เป็นคำพูดที่จริงใจของนาย และประโยคหลังนายแค่คิดเกี่ยวกับมันทำให้ฉันมั่นใจฉันดื่มมามากแล้วแต่ก็ยังแยกแยะได้ หลังจากตัดสินใจครั้งนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก และรันก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเราสองคน และถ้าเธอตัดความคิดนั้นไปได้อย่างสมบูรณ์ อย่าปล่อยให้เธอเอาแต่คิดถึงเรื่องนั้น หลังจากโมริโคโกโร่พูดจบเขาก็ดื่มอีกสองสามแก้ว หลินยี่ยังคงพยายามกอบกู้สถานการณ์ ฉันคิดว่า เรื่องนี้ไม่ควรรีบตัดสินใจถ้ารันรู้ว่าคุณหย่าร้างเธอจะเสียใจมากอย่างแน่นอน อยู่กับนายไม่ได้เหรอ โมริโคโกโร่พูดโดยไม่หันกลับมามอง ฉันจะทำให้เธอลำบากใจและนายไปปลอบโยนเธอ หลินยี่หยุดพูดและมองดูโมริโคโกโร่อย่างเงียบๆดื่มอย่างหายใจไม่ออก เขาใช้เวลาในการหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดู การสื่อสารอยู่ในสภาพดีถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นรันได้ยินทุกอย่างแล้ว คาดว่าตอนนี้เธอกำลังร้องไห้อยู่ หลินยี่วางโทรศัพท์เงียบๆแล้วจิบไวน์แล้วพูดด้วยใบหน้าเศร้าๆ โอ้ถ้ารันรู้เธอจะโทษฉันแน่นอน เธอจะบอกว่าฉันยุยงให้ลุงของเธอหย่ากับแม่เธอ ไม่ต้องกังวล โมริโคโกโร่ตบไหล่หลินยี่และพูดว่าไม่ใช่เรื่องของคุณฉันจะหาเวลาคุยกับรัน นอกจากนี้เด็กคนนี้ไม่เด็กแล้วและควรจะมีชีวิตของเธอเองไม่มีปัญหาที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของฉัน หลินยี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากได้รับการรับประกันคำปฏิเสธความรับผิดชอบของโมริโคโกโร่ ได้ยินไหม รัน มันเป็นการตัดสินใจของพ่อเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันมีหน้าที่ให้คำแนะนำและเขาแค่ทำตามคำแนะนำของฉัน ต้นตันตัน หลังจากดื่มอีกสองสามแก้วโมริโคโกโร่ก็เมาเล็กน้อยและเขาก็หัวเราะ หลังจากการหย่าร้างฉันสามารถออกไปทานอาหารเย็นและออกเดทกับยูมิและฉันสามารถมีข้ออ้างที่จะไม่กลับบ้าน ถ้านายคิดเกี่ยวกับมันมันดีจริงดีจริงหลินยี่ที่กำลังดื่มอยู่จับมือเขา ถ้าคุณไม่พูดคำเหล่านี้ถ้าคุณดื่มอย่างเงียบๆมาจนถึงตอนนี้รันอาจจะสามารถคิดทบทวนตนเองได้เพราะคำพูดเหล่านั้นในตอนนี้ เมื่อเธอทบทวนตัวเองเธอคิดว่ามันง่ายเกินไปที่จะคิดเกี่ยวกับการทบต้น เธอสงสัยว่าฉันทำเกินไปหรือเปล่า เธอสงสัยว่าฉันควรจะมุ่งเน้นไปที่ชีวิตของฉันอีกต่อไป บางทีเธออาจไม่ต้องการให้หลินยี่สอนเธอเธอสามารถสอนตัวเองได้ ผลลัพธ์ออกมาดีโมริโคโกโร่ปากแข็งและเขาต้องพูดประโยคพิเศษที่ตามมา คราวนี้รันต้องโกรธ หลินยี่รีบแก้ไข คุณลุงคุณดื่มมากเกินไปแล้ว คุณเริ่มพูดจาไร้สาระ แค่ไม่กี่แก้วเองราคาเท่าไหร่ฉันมีสติมาก โมริโคโกโร่ทำการกรีดและมองหลินยี่อย่างดูถูกอีกอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าไร้สาระนะ นี่คือสิ่งที่ฉันพูดจากก้นบึ้งของหัวใจของฉัน ฉันไม่ได้บอกนะหลินยี่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในฐานะนักสืบ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงสวยและภรรยาหลายคนถูกดึงดูดด้วยความสามารถของฉันและหลงใหลในเสน่ห์ของฉันมากแค่ไหน โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ฉันอยู่ในทีวีอีกแล้วความนิยมกำลังมาแรง คนสวยที่เคยสนใจฉันในอดีตได้ติดต่อฉันในช่วงเวลานี้ พวกเธอต้องการติดต่อกับฉันอีกครั้ง เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วโมริโคโกโร่ก็ส่ายหัว แต่เมื่อฉันคิดว่าฉันยังมีภรรยาอยู่ ฉันไม่กล้าบอกให้รันรู้ฉันทำได้แค่ยอมแพ้ บางครั้งเลือกไม่กี่คนจากพวกเธอและใช้ประโยชน์จากวันเรียนของรันไปอย่างลับๆล่อๆ หลินยี่หันแก้วไวน์และความเศร้าบนใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขากังวลว่าถ้าเขานำโมริโคโกโร่กลับไปที่สำนักงานเขาจะถูกรันทุบตีจนตาย หลังจากการหย่าร้างฉันไม่ต้องกังวลมาก โมริโคโกโร่ยิ้มอย่างลามกผู้หญิงสวยทุกวันก็เหมือนเดิมได้ใน1 เดือน ฉันไม่กลัวที่จะบอกนายหลินบอยฉันอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว แต่ฉันช่วยตัวเองไม่ได้อันนี้ โอเคโอเค คุณลุงดื่มมากเกินไปแล้ว หลินยี่รีบหยุดโมริโคโกโร่เกรงว่าเขาจะพูดอะไรเช่น ถ้าไม่ใช่เพราะนายฉันจะไม่ตัดสินใจหย่า ให้ตายเถอะอย่าดึงฉันไปตายชีวิตอนาคตของฉันยังสวยงามอยู่ บทที่ 354 อย่าดึงฉันไม่เมาฉันจะดื่มต่อ โมริโคโกโร่ตบมือของหลินยี่หยิบแก้วและดื่มต่อ ฉันกำลังจะอย่าฉันต้องฉลอง ขอเครื่องดื่มเพิ่มอีก2แก้ว ประโยคสุดท้ายถูกพูดโดยโมริโคโกโร่กับบาร์เทนเดอร์ ไม่ต้อง เราไปกันเถอะ หลินยี่พูดกับบาร์เทนเดอร์แล้วจับมือโมริโคโกโร่พยายามลากเขาออกไปด้วยความรุนแรง อย่างไรก็ตามโมริโคโกโร่ฝึกฝนมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาคว้าข้อมือของหลินยี่หันหลังผลักและผลักเขาออกไปอีกครั้ง เร็วเข้าอย่าอ้ำอึ้ง โมริโคโกโร่หยิบกระเป๋าสตางค์ออกจากกระเป๋าแล้วกระแทกที่บาร์เพื่อส่งสัญญาณให้บาร์เทนเดอร์เสิร์ฟเครื่องดื่มต่อไป หลินยี่ทำให้ร่างของเขามั่นคงอีกครั้งและดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยืนนิ่ง ขณะที่หลินยี่กำลังจะก้าวไปข้างหน้ามีมือวางบนไหล่ของเขาและดึงเขา หลินยี่มองย้อนกลับไปแต่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าคนที่ดึงเขาคือรัน เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เป็นไปได้ไหมว่าเธอตามหลังมา เมื่อเห็นว่าดวงตาของรันยังคงแดงเล็กน้อยเขาคิดว่าเธอร้องไห้หนักมากในตอนนี้ อย่าให้ฉันทำ แม้ว่ารันจะยิ้มแต่ก็เป็นรอยยิ้มที่มีเจตนาฆ่า หลินยี่พยักหน้าและเหลือบมองอย่างเงียบๆที่โมริโคโกโร่ซึ่งยังคงดื่มอยู่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยคุณแต่ฉันช่วยคุณไม่ได้ รันเดินไปช้าๆและตบไหล่ของโมริโคโกโร่ อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน โมริโคโกโร่ยักไหล่อย่างไม่อดทนสะบัดมือออกจากไหล่ ลองให้ฉันดื่มอีกครั้ง รันตบไหล่ของเขาอีกครั้ง โมริโคโกโร่ตบเบาๆอย่างไม่อดทน ถ้านายต้องการที่จะกลับไปให้กลับไปก่อน อย่ารบกวนฉันอย่ารำคาญเชื่อหรือไม่ฉันจะทุบตีนาย รันตบไหล่โมริโคโกโร่เป็นครั้งที่3ตะครุบโมริโคโกโร่วางแก้วไวน์ลงบนบาร์อย่างหงุดหงิดแล้วหันกลับมาตะโกนว่านายคิดว่าฉันไม่กล้าทุบตีนายจริงๆเหรอ เมื่อเขาหันกลับมาและพบว่าเป็นรัน โมริโคโกโร่ก็ตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นจึงขยี้ตาและพูดด้วยท่าทางงุนงงอยู่รันทำไมเธอถึงมาที่นี่ อายุต่ำกว่า 18 ปี เธอเข้ามาที่นี่ไม่ได้ ก่อนที่เขาจะพูดได้รันคว้าปลอกคอด้วยมือข้างหนึ่งลากเขาออกจากที่นั่งและต่อยเขาตรงที่ท้องด้วยมืออีกข้างหนึ่ง หมัดนี้รวดเร็วและเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ใบหน้าของโมริโคโกโร่เปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดโอ้ดวงตาของเขาเบิกกว้างและสลบไปทันที รันหยิบกระเป๋าเงินจากบาร์และลากโมริโคโกโร่ไปที่ด้านนอกของบาร์ บาร์เทนเดอร์บริกรและนักดื่มคนอื่นๆต่างตกตะลึง ฉันขอโทษที่รบกวนพวกคุณ หลินยี่หยุดชั่วคราวชี้ไปที่บาร์เทนเดอร์และเตือนว่าไวน์ของคุณเต็มแล้ว บาร์เทนเดอร์มองลงมาวางขวดบาร์เทนเดอร์ลงอย่างรวดเร็วและเช็ดบาร์ด้วยผ้าขนหนู หลังจากออกจากบาร์เรื่องการแบกโมริโคโกโร่ก็ตกอยู่ที่หลินยี่ แม้ว่ารันจะไม่ได้พูดอะไรมากระหว่างทางกลับไปที่สำนักงาน ออร่าสังหารจางๆก็เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเธอ หลินยี่หุบปากอย่างชาญฉลาดและไม่ได้พูดอะไรไร้สาระ เชื่อฟังแบกโมริโคโกโร่ไปที่ชั้น3ของสำนักงานและหลังจากโยนเขาเข้าไปในห้องของเขาแล้ว รันผลักหลินยี่ออกไปข้างนอกแล้วพูดว่าตกลงหลินยี่มันไม่ใช่ธุระของนายที่นี่ นายกลับไปก่อน อันที่จริง คืนนี้ฉันสามารถอยู่ที่นี่ได้ หลินยี่กล่าว กลับดีกว่าวันนี้มิฉะนั้นโคซากะจะโกรธอีก หลังจากที่รันผลักหลินยี่ออกจากประตูเธอปิดประตูด้วยแบ็คแฮนด์ของเธอและล็อกมันด้วยการคลิก หลังจากที่หลินยี่ตะโกน2ครั้งเขาก็ทำได้เพียงลงไปชั้นล่างและจากไปโดยไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆ รันอยู่ที่ระเบียงห้องและหลังจากดูร่างของหลินยี่ที่ค่อยๆหายไปเธอก็กลับไปที่ห้อง ระหว่างทางกลับบ้านหลินยี่ใช้จี้คริสตัลเพื่อเปิดวิสัยทัศน์บุคคลที่3ของรันเพื่อดูว่าเธอต้องการทำอะไรหลังจากเขาออกไป เขาเห็นรันกลับมาที่ห้องของโมริโคโกโร่ถอดเสื้อคลุมออกวางเท้าลงบนเตียงและช่วยเขาปิดถ้วย การเคลื่อนไหวที่เอาใจใส่ดังกล่าวทำให้หลินยี่ประหลาดใจ ไม่ใช่แค่รันไม่โกรธแต่เธอดูแลโมริโคโกโร่อย่างระมัดระวังด้วยเหรอ ก็ถูกต้องนางฟ้า รันเป็นคนใจดีจะไม่ทำอะไรที่น่ากลัวอย่างแน่นอน หมัดนั้นทำให้โมริโคโกโร่ตกตะลึงโดยตรงและเธอก็ควรจะโล่งใจเช่นกัน เมื่อหลินยี่คิดอย่างนั้นเขาเห็นการกระทำที่แปลกประหลาดอื่นๆของรัน เธอเปิดตู้เสื้อผ้าแบบ built-in หยิบผ้าห่มออกมาหนึ่งชั้นแล้วคลุมโมริโคโกโร่อีกครั้ง เธอจะทำอะไรนะ เธอกลัวว่าโมริโคโกโร่จะเป็นหวัดหรือไม่ ขณะที่หลินยี่สงสัยเกี่ยวกับการกระทำของรันเธอไปหาผ้าห่มชั้นที่3และวางไว้บนตัวโมริโคโกโร่ ไม่น่าใช่ รันกำลังแก้แค้นเขาอยู่เหรอ ห่มผ้าหนาๆแบบนี้มันจะร้อนตายหลับไม่ลง วิธีการแก้แค้นนี้ก็น่ารักพอแล้ว รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลินยี่ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของรันไม่หยุดหลังจากครอบคลุมผ้าห่มชั้นที่3สำหรับโมริโคโกโร่เธอออกจากห้องนอนกลับไปที่ห้องของเธอและกอดผ้านวม2ชั้นในห้องของเธอโดยตรง ทำอีกครั้งที่โมริโคโกโร่ผ้านวมมีทั้งหมด5ชั้น ก็เยอะไปหน่อย คาดว่าโมริโคโกโร่จะตื่นในอีกไม่ถึง1ชั่วโมง หลินยี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่นานก็คลายออก แม้ว่าจะมีผ้าห่มมากขึ้นแต่ก็ไม่มีความแตกต่างในวิธีการแก้แค้น คิดถึงสิ่งที่โมริโคโกโร่พูดแล้วดูสิ่งที่รันกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเบามากใช่ไหม รันมีเมตตามาก เมื่อหลินยี่คิดเกี่ยวกับมันเขาเห็นรันทำท่าแปลกๆ เธอก้าวถอยหลังก้าวถอยหลัง จากนั้นเธอก็วิ่ง2ก้าว เธอกระโดดขึ้น เข่าของเธองอ เธอเตะโมริโคโกโร่อย่างแรง อัญประกาศคู่จุลภาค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 อัญประกาศคู่ เสียงฝีเท้าของหลินยี่หยุดลงทันที ดูรันทุบตีโมริโคโกโร่อย่างเงียบๆต่อเนื่องเตะเตะเข่าศอกต่อยปั่นเตะบิน แม้จะแยกจากกันด้วยผ้าห่ม5ชั้น หลินยี่ก็ยังเห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวของโคโกโร่มูรีเพราะความเจ็บปวด โอ้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เธอสวมผ้านวม5ชั้นเพื่อชดเชยการกระแทก ฉันมันโง่จริงๆ หลินยี่ปิดการมองเห็นบุคคลที่3อย่างเงียบๆราวกับว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย บทที่355 วันรุ่งขึ้นในห้องเรียนของโรงเรียน หลินยี่สังเกตรันเห็นได้ชัดว่าเธอเสียสมาธิทุกเช้า ชั้นเรียนผ่านไปโดยไม่พลิกหน้าหนังสือเรียน แม้ว่าเธอกำลังดูกระดานดำแต่ก็เห็นได้ชัดว่าจิตใจของเธอล่องลอยไปที่ขอบฟ้า หลังเลิกเรียนโซโนโกะมักจะแหย่หลังรันด้วยมือของเธอและเชิญเธอไปสนทนา แต่เมื่อรันไม่ตอบโซโนโกะก็ปล่อยเอ๊ะและตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับรัน ทันใดนั้นเธอหันไปมองหลินยี่และถามเขาด้วยสายตาของเธอว่านายเป็นคนเลวนายทำอะไรที่ทำให้รันขุ่นเคือง หลินยี่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้โดยบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วเริ่มส่งข้อความหาโซโนโกะ ไม่นานหลังจากที่โซโนโกะหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมา ในไม่ช้าเธอก็ได้รับจดหมายจากหลินยี่และด้วยเหตุนี้จึงได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดและทำไมรันถึงไม่สนใจเธอ ขณะถือโทรศัพท์เธอเริ่มพิมพ์หยดนายไม่ได้ไปกับรันเพื่อจ้องมองลุงโมริในวันนั้นเหรอทำไมเขายังประสบอุบัติเหตุล่ะหลินยี่ตอบว่าฉันกำลังจ้องมองอยู่แต่ฉันไม่สามารถจ้องมองได้ตลอดเวลาใช่ไหมและพวกเขาดื่มและไม่รู้ว่าจะเมาเมื่อไหร่ถ้าเป็นเธอเธอจะไม่จ้องมองตลอดเวลาอย่างแน่นอนก็จริงพันวันเป็นโจรได้พันวันเป็นโจรได้ยังไงอนิจจาไม่น่าแปลกใจเลยที่รันพูดจาไม่สดใสเมื่อเธอทักทายฉันฉันคิดว่าเมื่อวานเธอนอนไม่หลับเมื่อคืนเธอนอนไม่หลับจริงๆและยุ่งอยู่กับการทุบตีคน หลินยี่พึมพำในใจข้อความของโซโนโกะยังคงมานายไม่รู้เลยรันมุ่งมั่นที่จะนำพ่อแม่ของเธอกลับมารวมกันเสมอและพยายามอย่างมากสำหรับสิ่งนี้แต่ทั้งหมดล้มเหลวลุงโมริเป็นเพียงเศษโคลนและเขาไม่สามารถหนุนกำแพงได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อคำนึงถึงความรู้สึกของรันทั้งสองไม่ได้สื่อสารโดยตรงแต่พูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือ หลังเที่ยงทั้งสามก็รวมตัวกันรับประทานอาหารร่วมกันอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดในโลกที่จะจัดการกับเรื่องครอบครัว ตามคำกล่าวที่ว่าทุกครอบครัวมีพระคัมภีร์ที่อ่านยาก แม้ว่าคุณจะเสนอวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแต่คุณเป็นผู้ที่ยืนดูและไม่สามารถรู้ถึงความรู้สึกทางจิตใจของคนที่เกี่ยวข้องได้ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดนี้คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ยืนดู นี่อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การปลอบโยนไม่ได้ผลมากและไม่เป็นประโยชน์ เงียบไว้ดีกว่าไม่พูดถึงเรื่องครอบครัวของคนอื่นและปล่อยให้ฝ่ายต่างๆคิดไปเอง อย่าถามจนกว่าจะมีคนเริ่มขอให้คุณบ่น โซโนโกะเปิดประเด็นเช่นเคยเปิดร้านใหม่ที่ไหนส่วนลดใหญ่อยู่ที่ไหนร้านค้าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และอื่นๆ ในอดีตคำเหล่านี้ทั้งหมดถูกหยิบขึ้นมาโดยรันในบางครั้งหลินยี่ก็มาพร้อมกับประโยคและในคำพูดของเธอและคำพูดของฉันพวกเขาก็ผ่านช่วงพักเที่ยง แต่วันนี้รันไม่ได้อยู่ในสถานะอีกต่อไปดังนั้นงานรับสายจึงตกอยู่ที่หลินยี่เท่านั้น บ่ายนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้โรงเรียนมันฝรั่งทอดครึ่งราคา ไปซื้อมาด้วยกันในตอนบ่าย เธอสามารถซื้อได้4ห่อในราคาปกติ2ห่อ ถูกมาก ชาแนลออกลิปสติกมาอีกแล้วของผู้ชาย ข้าฉันน่ากลัวจังได้ยินชื่อไม่เป็นมงคลเปลี่ยนเมียเถอะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ คนสองคนคุณพูดคำฉันพูดคำและบางครั้งรันจะรับประโยค บทบาทของหลินยี่และรันสลับกันโดยไม่รู้ตัว มันยากที่จะทนจนถึงตอนบ่าย และเช่นเคยโซโนโกะเชิญรันไปช้อปปิ้ง รันส่ายหัว ขอโทษนะโซโนโกะวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะไปซื้อของแล้ว ฉันแค่อยากกลับบ้านไว้ครั้งหน้าจะไปด้วย หลินยี่ขยิบตาให้โซโนโกะ โซโนโกะพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ยังไงก็ตามฉันไม่เห็นลุงโมริมานานแล้ววันนี้ไปที่บ้านของเธอกันเถอะ รันไม่พูดอะไรและตกลง หลังจากมาถึงสำนักงานนักสืบโมริแล้ว ให้เปิดประตูสำนักงานที่ชั้น2 ทันทีที่รันโซโนโกะและหลินยี่เข้ามาที่ประตูพวกเขาเห็นคนแปลกหน้าที่มีผ้าพันแผลนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน สิ่งนี้ทำให้ทั้งสามคนตกใจ โอ้โซโนโกะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอยังสวยเหมือนเดิม สัตว์ประหลาดผ้าพันแผลทักทายโซโนโกะ เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยโซโนโกะก็เบิกตากว้างแล้วเดินไปพูดว่าลุงโมริคุณ กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง การแก้แค้นเป็นไปได้ยังไง โมริโคโกโร่พูดอย่างภาคภูมิใจ เธอคิดว่ายูโดของฉันฝึกเล่นๆเปล่าๆหรือเปล่า ถ้านักโทษกล้าเข้าใกล้ฉัน ฉันจะทำให้เขานอนราบกับพื้นแน่ๆและลุกขึ้นไม่ได้ แล้วอาการบาดเจ็บของคุณมาจากไหน โซโนโกะถามอย่างสงสัย โมริโคโกโร่ดูหดหู่ นี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันยังอยากถามลินยี่ ฉันไปที่บาร์กับคุณเมื่อคืนนี้ฉันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ตื่นเช้ามารู้สึกไม่ค่อยสบายเลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่ามีรอยฟกช้ำอยู่หลายที่ และถามว่าโดนฝูงชนรุมกระทืบหรือเปล่า การต่อสู้กลุ่ม ลินยี่มองไปที่รันด้วยท่าทางทำให้งง บนใบหน้าของเขา ฉันจำได้ ฉันพาคุณกลับเข้าไปในห้องของคุณในสภาพที่สมบูรณ์เมื่อคืนนี้ รันได้เห็นแล้วใช่ไหมรัน อาการเหม่อลอยของรันหายไปและเธอก็พูดอย่างจริงจังว่า พ่อคะเมื่อคืนพ่อตื่นแล้วล้มลงตอนที่พ่อตกบันได หลังจากที่ฉันได้ยินการเคลื่อนไหว ฉันก็รีบออกจากห้องไปและช่วยพ่อกลับห้อง โมริโคโกโร่ยังคงงุนงงเล็กน้อย ไม่ถูกต้องแม้ว่าฉันจะกลิ้งลงบันไดฉันก็ไม่สามารถล้มแบบนี้ได้มีรอยฟกช้ำมากมายตามร่างกาย รันกล่าวว่าเพราะพ่อล้มมากกว่า1ครั้ง ล้ม3ครั้ง 3ครั้ง ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน โมริโคโกโร่ผงะ3ครั้งไม่มีทางทำไมฉันถึงล้ม3ครั้ง คุณถามฉันว่าฉันรู้ได้อย่างไร รัน ฉันได้ยินพ่อตะโกนยูมิยูมิ พ่อบอกฉันตามตรง ยูมิคือใคร หัวใจของโมริโคโกโร่เต้นผิดจังหวะและเขาก็พูดว่า ใครคือยูมิฉันไม่รู้ คงเป็นลูกค้าคนก่อนอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยรันรีบให้โซโนโกะนั่งเร็ว หลินยี่ลงมารินชาหน่อย